น้องเพราะว่าตอนแรกว่าสิพากันย้ายเนาะให้ไอ้ธงเพิ่นมาซอยว่ะ แบบแล้วก็สิเอาไปทางหลังบ้านหั้นนะท่อมันสั่นโพดบัดนี้ยันมัน
เอาไปดู
มีตัวใหญ่ๆพี่น้องผมก็จะต่ออันไปได้เนาะแต่ว่าเราสิเอาไปหลังบ้านมันก็บ่ถึง โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กา แวะมาเฮือนภูวงพี่น้องไงเนาะทางปลาทองเพิ่นไปหาคุดจิหล่อพี่น้องคุดจิโปมหั่นแหละเนาะก็เลยมาส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> มาน้องวันดีเนาะเพิ่นไปนำกันพี่น้องแล้วก็มีน้องดอนนำได้จักได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นย่างมาก็เลยมาส่งเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นพี่แหละ ว้าพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ก็แดดคักอะลีเนาะ มาเพราะว่าพากันพลาดพี่น้องเอ้ย คุ้มพี่น้องมาทางป่าหนทางยากยากเนาะบ่เห็นเพราะว่ามันน้ำยังบ่ทันบกหั้นนะ พลาดแต่ว่ารถก็บ่ได้เป็นหยังเนาะเฮาครึ่งไว้ได้พี่น้อง โอ้ ล้มลงเนาะอันนี้แหละเปียกเบิด ถามเพิ่นว่าบ่ได้เจ็บว่ะ <laughs> มันสิเจ็บแต่ก้นนั่นหนึ่งแหละพี่น้องเอาก้นลง โอ้ว่าหนทางก็ยากโพดยากโพหลาย มากับมันเด็กน้อยเนาะอัดสามมาเลย หนทางมันบ่อยากดีพี่น้องคือเห็นนั่นแหละเนาะทางบ้านเฮาก็ได้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แท่งน้ำเพิ่นก็ยังอยู่ในนี่คือเก่าเนาะเพราะว่า มันบ่มีท่อพี่น้องเพราะว่าตอนแรกว่าสิพากันย้ายเนาะให้ไอ้ธงเพิ่นมาซอยว่ะ แบบแล้วก็สิเอาไปทางหลังบ้านหั้นนะท่อมันสั่นโพดบัดนี้ยันมันท่อบ่ถึงหั้นนะ นอกจากว่าเฮาได้ซื้อท่อมาแล้วก็สิต่อท่อไปทางหลังเนาะพี่น้องมันก็ทางหน้าบ้านเฮาสิเฮ็ดให้บ่เปื้อนหั้นนะ แต่ว่าอันนี้มันก็ บ่มีท่อแล้วก็เลยปะไว้นี่ก่อน เพิ่นก็อยากย้ายไปอยู่พี่น้องมันเปื้อนเนาะทางหน้าบ้าน ท่อก็จะเป็นขายแนวใดเนาะคือสิแพงอยู่บ่ มันท่อแข็งซ้ำ โอ้ มันเปียกเปื้อนแบบนี้เนาะทางนี้ก็ เปียกเพราะว่าเราใส่น้ำในนี่เด้ ท่อมันผัดสั้นๆซะพี่น้องเอ้ยสั้นเนาะ ท่อแข็งแบบนี้แหละ ต่ออันไปได้เนาะแต่ว่าเราสิเอาไปล้างบ้านมันก็บ่ถึง ก็เลยอัน บ่ได้เอาไปบัดนี้ปะไว้นี่ก่อนว่ะ ถ้ามีเงินซื้อท่อพุ่นแล้วเพิ่นจั่งสิต่อไปเนาะ ท่ออ่อนมันก็ถูกพี่น้องแต่ว่าอันนี้ท่อแข็งมันอยากแพงหน่อยหนึ่ง เป็นท่ออัน เป่งน้ำนะ น้องวันดีเพิ่นหากะมาพี่น้องเอาสบายดีล่ะ
สวัสดี
กินน้ำเย็นค่ะแค่จกกินจกกิน โอ้วงเพิ่นจะเฮ็ดหยังพี่น้องอันนี้เก็บนั่นเก็บนี่เนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
ติโตอบผิวคักแท้มื้อนี้ ไปเบิ่งจิหล่อเพิ่นก่อนพี่น้องว่าได้ส่ำใดเนาะ เพิ่นมาแต่ขุดจิหล่อเลยพี่น้อง อบ แต่เพิ่นได้จักโตเนาะ เอาสบายดีนางลิน
สบายดี
ติโตน้องละน้อยบ่นุ่งคนเสือสบายดีเด้อปะทอง
นับลืมนะ
มื้อนี้เฮาเอาไปปิ้งได้แม่
จักโตเลย ก็มีตัวใหญ่ๆจะขุดอยู่เบื้องใดนี่นะ
มาคือ15
ไปหนุ่งเสือก่อนไปละไป
นี่ฉัน
ลอดไปนี่ไปทางนี้ มาทางหลังเอื้อยพี่
นี่
โอ้
16 17
คือสิได้หลายโตเติบ
ว่าก็นับโชว์อยู่ก็ลืมดอก
17 13
ห้ามอย่านับสอนนะเจ้าหน่อยหมออ่ะเจ้าหน่อยอีแม่ลงนะ
7
ลงเลย
ได้คือสิได้หลายโตอยู่
นับดูลิน
ฮะ
เบิ่งก่อน
มันยากไม่ยากมากก็ลงเลย
ออกไปดู
มีตัวใหญ่ๆพี่น้องผมก็จะสิขั่วบ่หรือสิแบบสิแจ่ว
ครูคนอย่างเจ้า
<laughs> บ่ว่าอันแจ่วบ่หรือว่ากินแบบนี้เลยถามผิดล่ะ
เสือตัวเจ้าสั่งให้เฮาหันเด็ก บ่ บอกปุ๊บ
น่ะมันหนักมันลงนะแม่
แม่
ย่างไปย่างมาเดี๋ยวก็ลงแหละ
ไปหา
มาหากินข้าวนะไม่ดอน
ไปกินข้าวบ่ดอน
แม่อย่าเอา
กูบอกก็สึกอามาออก เอ๊ะเอ๊ะให้ครับ
แม่เขาหนับกูเป็น
มียังอันนี้โตยังอันนี้นะ
บื้อ
บึ้งบ่
ชอบแม่อยู่
แซ่บ
บ่ เพิ่นซับเลยอาจจะขุดเป็นเสยเนาะ
แซ่บซะบ่แม่
แซ่บแจ่วกินก็ได้ แจ่วใส่จิหล่อยังก็ได้ บึ้งตัวผู้บ่จักอันนี้บ่มีไข่
อยากออกมึงอย่าดึงกู
โอ้พี่น้องป้า
อีแม่นี่กาให้เขาดีมันหรอ
ญี่ปุ่นเพิ่นเนาะได้หลายเติบนั่นนี่
ว่ามึงอยากคบ เจ้าดีนะบ่
แถวอันเตาถ่านผัดต้นน้อยๆเลย
ดีบ่เป็นแหละ
ตัวน้อยแต่ว่ามันตื้น
ดีบ่เป็นแหละ
น่ะย่างไปย่างมาอยู่ก็สิหนับเป็น
<laughs> น้องวันดี
ใครก็เหมือนเสียเอาตัว
น้องวันดีพอได้เจ็บบ่ล่ะเจ็บบ่
บ่เจ็บ
ฮะ เจ็บบ่
เว้ยฉันเจ็บโหเลยกู
เจ็บบ่ ฮะ เจ็บหรือบ่เจ็บบ่นะแม่ หัวคือสิบ่เจ็บหนังทางหน้าเฮาบ่ได้พา
มันไม่ได้ตกเจ็บ
หนังนำกันกับเฮา
เสือตัวเจ้าสาวให้ทำเด็ก
แต่ว่ากินยานั่นได้ใส่ยาหยังวะ
นี่นะนี่แม่
อย่าปลา
ยานะ ยาแก้ปวดหั่นเด้มันสิเจ็บตนโต
ฮะ ไปเอากะเพรามาดู
แม่ แม่
<laughs> เอาอันนั้นลงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาหลังลง
แม่ แม่ กูอยากให้กูแน่
อยู่ในธงนะน้อย
นั่นเลย
หลายอยู่
ของงานนะ
พอแจวเลยแจวขัวกิน
ธงเสือ
ทำดอนกับชีหาโต
เบิ่งพวก
บริคุดก็อยากได้อันนี้นะผมจะเพิ่นผู้ ปั้นให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย เอาไปเห็นยังเลย
สนามบ่ต้องไป
บ่ได้ไปคุด ไปซื่อก็อยากได้นำ เพิ่นปัดเฮือนเพิ่นพี่น้องทางนี้กันเนาะปัดยามแดดเลย ลมเนาะ ลมมื้อนี้นะ ดังไฟติดบ่น้องลิน
ยังบ่ได้ดัง
เพิ่นสิขัวจิรอดังให้แม่แล้วแหละ แมวก็อยากเบิ่งนำเนาะ แมว
ได้ลายบ่ยิน สิลอยแม่นะ
โอ้ย 50-60 โตไปแล้ว
ลายอยู่
ดังไฟให้เนาะสิขัวจิรอ แดดคักอันนี้พี่น้องมื้อนี้
แล้วก็ดี ช่วยมึงเอาคอมึงดูเอาเด้อเอาเด้อ กูเอาคอ
ฮ่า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 
แม่
นะ
ทานเบิด
ท่านเมื่อกับหาพื้นเนาะ
เอาพื้นได้ดัง
เอ้ยขึ้นได้กินเลย
ใส่ขี้ที่รอ
ตาย ใจ
ใส่หลายคนค่ะอันนี้
บัก
ใส่เป็นบ่ทำจัก
เป็น
เนี่ย
ดึงขี้มันออก
เนี่ยมีชายที่มาหาคุด
อี
อืม
มีขี่มัมออก
พอได้ขัวพอได้แจวกินกับลวกผักแซ่บแล้ว
เอามึงขี่เสียหมอก อย่าห้ามเลย จะเอาลูกเลยนะ ปลามึงมากิน
ดึงขี้มันออกครับ
ลืมออก
<laughs> ดึงขี้มันออก
ทำมานอนทงนั่นนะครับเอาขี้มันใส่
ผมเด้อ เอา
บางครั้งเหมือนกับเซาเป็นไข่เลย
ทงมันนั้นแล้ว เล็กตะปูบ่
อันนี้ ถ้าเอาอีกออกไป
เล็กตะปู
ขี้มันไหล
มีตัวผู้บ่ตัวแม่มีบ่
ก็แม่ก็
อืม ฝนตกแล้วมันอยากหาควายมันยากหน่อยหนึ่ง เวลาฝนบ่ตกแล้วมันจะอยู่ง่าย
คนคุดหลาย มันไม่หาคุยเนี่ย
อืม มีแต่คนพูดเนาะ
เออมันขู่
ดี มันมืดอยู่ใครเปิดประตูไหม
นะ
มันมืดใครเปิดประตู
ครบเอา
มันครบจ้ะแหละระวังมันตอดมือ
น้ำขม โอ้โห ค่ะ
อันน่ะถ้าว่า
แม่คุกน้ำ
เพิ่นตัดอันนั้นมันออกเลยพี่น้องเพิ่นเอิ้นหยังก็แหย่บ่ บ่แม่นเนาะ
บึ้ง
บึ้งเป็นสีดำ
เออ ไม่อยากคนมาจีหรอ
หน่อไม้แถวนั้นก็ย่างบ่หน่อไม้สังไผ่ยังมีบ่
ก็ได้อยู่
อืม
อ้าวมันเบิร์ไปแหละ
เนาะ
ทำไมทำไม
ออมค่ะ
โอ้ยเอาไม้เอาหัวนะฮะเด้
เอาไม้อัน
นี่ก็ฮักเอานี่ก็ได้
เอาไม้อันนั้นได้ดังไผ่ละแบบแป้นตัวมันดอกนะ
โอ้ยที่รอใหญ่มีขี้หลาย
บ่จับล่ะนั่งลง
หาทางกองโอ้
นั่งลงนี่ดิ
เอ้ยที่รอใหญ่บ่มีอ้าวอ้าวที่รอใหญ่มีขี้ เฮ้ย เฮ้ยเอาออกแม่ เอาออกบ่เป็นเออเออ
<laughs> ใส่ขี้จิรอใส่แม่เพิ่น
เออเออ เออ โถเลย เอาปีมันออก
วันดีก็ใส่เป็นบ่
เออ เออ เออค่ะ ดีมึงแต่อย่าเอาตก
อืม
เออเออไม่อยาได้
ใส่เลยทิ้งโทษ บีบขี้มันออกอะนะ
ขี่มือกันกินไปเชื่อตุ๊กตามันละบัดนี้
<laughs> บีบขี้มันออก
โอ้ เจ้านี่กะ ที่เอากระโดดมันไม่ย่านเจ้าที่กินขี่มาบอ
มันหัวคุดเลยมันตื่นเพื่อบ่จักซับทั้งหัว
โอเคละ มันปีกันนะ
มันอ่านเองมัน
แม่ เออ แม่
ลมยัง
ดีมึงอย่าอ่าน
สายท่ออันที่ว่าเป่งน้ำอันนะคะใช้ได้นะจะซื้อบ่ซื้อบ่หรือว่ามันมีในเฮือนมาแต่เก่า
ใช่
ตัวอันต่อได้มาหั่นเด้จะยันมันบ่ถึงนะ
เนี่ยมันไปถึงพี่แล้ว
บ่อันแต่เก่านะจะซื้อบ่หรือว่ามันมีอยู่ในเฮือน
ชื่อคอม
เอาอยู่ชวนฮันเด้
อืม ถ้าไปซื้ออยู่นะจักว่าแพงเนาะมันแข็ง
เออ ไม่แหละดี
เพิ่นขายเป็นเม็ดแต่บ่ฮู้ว่าเม็ดเท่าใด้
โอ ขี้มึงหลายจัง แกเป็นดี
เพราะว่าอยู่หั่นน่ะมันอยากเปื้อนแต่ว่าท่อบ่ถึงก็เลยบ่ได้ย้ายพี่น้องตอนแรกว่าท่าให้น้ำเบิดสิย้ายมาเลย
ได้แล้ว
แล้วอัน
อ้าวขอมึงขาไปเลย
มันมืดมันมืดละใหญ่มาพี่มันมืดละใหญ่มาพี่จะพัด
อืม
ใหญ่พี่ไปยันท้อบ่ถึง
ท่อบ่ถึงแล้วย้ายมาทางหลังเนาะถ้าย้ายมาทางนี้มันสิบ่เปื้อนทางหน้าเรือนเพราะว่ามันลุบเด้ อันนี้มันเปียกอยู่เราอาบทุกมื้อ ต้องไปถามเบิ่งราคาท่อถ้าว่าเพิ่นมีเงินพอซื้อก็จั่งไปซื้อมาแล้วก็จั่งย้ายพากันหามมา
มันคันเงินชื่อนี่แหละ
โอ้
อืม
เนี่ยบอกอีดี
ถ้าเพิ่นได้เงินเพิ่นแล้วพังเบิ่ง
ดีปึ๊บ
ใครได้เงิน
แม่บอกดี
แม่ ภูวงหั้นแหละ
เปิดกระตูแม่ บ่เห็นหู
บ่รู้ว่าราคาเท่าใดบ่ได้ถามเบิ่ง คือสิ
จักมันเขาขายเป็นเม็ดบ่
เม็ดหนึ่งนี่ประมาณถ้าแพงสุดนี่แสนไป
มึงคบกูอี
เนี่ยเขาขายเป็นเม็ดนะ
แม่นถ้าว่าแพงที่สุดน่ะคือแสนกีบประมาณ บ่ฮอดดอก200บาทหั้นวะ
คบกูแม่ขอเอาหน่อยเด้อ
มัน10 เม็ด3เม็ดยันฮอดพี่เนาะ
เออ
อืม มันไหลไปตามอัน เออก็กยาวเติบแล้วเผื่อฮอดหลังบ้าน
เออ เออเออกูบีบคอมึงได้ เออเออ
<laughs> ใส่ดีๆล่ะ มันเป็นท่อแข็งท่ออันที่ว่าอ่อนๆนั่นก็มีแต่มันบ่คักเดะมันบ่ทน ท่ออันที่ทนกว่าตัวอ่อนน่ะมันสิถือกว่ามันเป็นสีเขียวหั้นเดะ
อาหารไปจี้กินนะ
เออ
ขุ เพิ่นขุดอันนี้นำ แจ๋ว
เด้อ
คือสิหลายโตเติบฮอดบ่50ปลายโตไปแล้วเนาะ
อยู่ฮอด
บ่ฮอดบ่
มึงชาวปลายปะ
บ่ หลายเติบแล้วนี่ ถ้าคนบ่ขุดนี่คือสิได้หลายกว่านี้เนาะ ข้าวขุดในสวนบ่หรือว่าทางนอก
เราไปฮอดอันเชิญแต่ชักก็ได้
บ่
แล้วไพ่แล้ว
เออ แถวนั้นคือสิมีอยู่ดอก คนมักมาขุดในแถวนั้นก็
แม่เจ้ามีจีหรอไหม
กิโลยัง
มึงทำกัน ปีมันก็ไม่ได้ออก
คือบ่เอาปีกออก เพิ่นเซาไข้แล้วพี่น้องเอ้ยเป็นไข้มื้อนั้นก็ป้าไข้ในดอกมื้ออื่น ไปโรงเรียนได้แล้วมื้ออื่น
มึงทำนี่ไม่ได้เอาปีกออก
นี่ลืม
อืม <laughs> ลืม ใส่ที่เราบ่เอาปีกขี่ออก ปีก
ลืม
อืม
เออ
เพิ่นก็ยังเฮ็ดซอยแม่เพิ่น
เนี่ยตัวนี้
ดึงปีกมันออกนำแหละ
แหละมันครบค่ะ
มันครบอยู่แล้ว ทิ้งโทยบ่ได้ไปนำแม่เพิ่นอยู่เรือนมีแต่ไปกับน้องวันดีเพิ่น
อย่างที่เราครบ
<laughs> มาเลื่อนล้มพอ
เออ
<laughs> กำลังสิอันนั้นกำลังสิขี่มาพี่น้องกันพากันล้มสามคน ใครได้ครึ่งรถได้ <laughs> พลาดแล้วก็หูโต น้องดอนแล้วกับน้อง <laughs> น้องดอน
มันก็แล้วเต็งกูนะ
น้องดอนเต็งเจ้าแล้วก็ <laughs> น้องวันดีน่ะบ่ได้ออกมันบ่ได้ล้มเพิ่นอยู่ในรถ ในน้ำน้องเฮานางในรถ หนทางก็ยาก
เนาะไปทำมันทันบ่ตีเขานี่ก็ได้อยู่
<laughs> เฮาผัดบ่อยากโค้งหากหนทางมันยากทางนี้ไปกันนั่น บางมื้อนั้นเด็กน้อยก็แม่ทงยังพากันล้มหลุนเบิดรถเพิ่น ล้มแต่ว่ามันบ่เจ็บมันเป็นขี้ตม ขัวบัดนี้ก็ใส่ของไปขุดพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้เอาตีนมันออกเนาะป้อนเข้าเลย
ได้เต็มคลองนี่เชียว
ได้ถ้าขุดจนฮอดตอนแลง ไปแล้วหมองเบิดทุกหม่องเลย 10,000น่ะจักได้จักโตเดี๋ยวนี้เนาะเขาเจ้าขาย
15โตต่อ10,000
ไปหาขุด โอ้ขายก็ได้ขายคะแนนวันนั้น แต่ว่าเราขุดกิน พอได้กินอยู่ ว่าน้องลินดังไผติดเลยจ้ะ
อ่าเออคือใช่วีมีซ้ำบาทมันตั้ง
อ่ะบ่ได้มีเกลือใส่
นั่นชื่อบ่มี
ติดบ่ล่ะ <laughs> จียังจีจิรอ <laughs> เพิ่นดังไผให้แม่เพิ่นขัวจิรอ มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนบ่น้องลิน
ไปมั้ง
วันจันทร์ก็ได้ไปแล้ว น้องทิ้งถ้วยก็อาบน้ำไปโรงเรียนบัดนี้เช้าเป็นไข้เลย มื้อนี้เพราะว่าบ่สบายพี่น้อง
ออกก่อนได้ฉีด
เพิ่นเอาอันนั้นดังเนาะทานเบิดแล้วว่ะ
กินบ่
อันนี้ได้ฉีดแล้วได้บัดนี้
ว่าหาเอามาถามคือเลยนะหน่อยเนาะ
ข้าวคุณควรเอาไว้เนาะ
เป่งน้ำเต็มเลย แข็งเลยเนาะทอนี่จับมันก็ แข็งพี่น้อง แต่ละมื้อเดี๋ยวก็กินในนี่บ่หรือว่ามีแต่กินน้ำอันนั้นบ่
กินนี่แหละ
เออ ต้มกินกันมันก็สิอันนั้นเลย มันบ่ได้เปื้อนดอก มันใสเลย ต้มกิน
ซื้อคุมือเอาเงินมาใส่ซื้อ
ตุกหนึ่ง10ไปพันพี่น้องเอ้ยน้ำซุมื้อนี้ ถ้าว่าอยู่โรงงานมันน่ะประมาณ6-7พันนี่แหละแต่ว่ามันก็บ่อันนั้นคือเก่าหั้นแหล้วเนาะ กินหลายคน
คนในนาก็เขากินน้ำมันนี่จ้ะ
น้ำอยู่แถวบ้านน้ำบ้านอันนั้นก็กินได้ บ้านว่าบ้านแถวบ้านนอกหั้นนะ กินได้แบบนี้เลย
กินเลยจ้ะ
น้ำสร้างอิหยังเพิ่นก็เจาะๆกิน มันสิออกแบบอันนั้นหน่อยหนึ่ง มันสิมีกลิ่นดินเนาะ มาขัวจิรอ
โอ้ยเผาเอาอันนั้นเนาะ
เผา
เลือดจนดำหมด
แม่กินอะไรแหละ
แกกินแล้วแหละบ่ขมบ่มันจะคือจีใหม่แท้
ใช่แต่เป็นโน้ยและเกลือบ่มี
ใส่แต่เป็นนัว
เอาบอกแล้ว
นัวแต่เป็นนัวแล้วเนาะบ่มีเกลือ
นิดหน่อยเขาจนกินกับมะขามเบิดแล้วก็แห้งเกลือ
คือเบิดล่ะ
บ่มีเกลือซ้ำพุ่นน่ะ
แม่ กินอะไร
แดดอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เนาะอากาศแบบ ร้อนๆพี่น้องพอดีตอนสวยเนาะเพิ่นมาแต่คุจิหล่ออยู่ทางนอกพุ่นแหละมานำกันเลยบัดนี้ เพิ่นไปกับวันดีแล้วก็น้องดอนเนาะอยากไปนำว่ะ ก็เลยพาส่งเพิ่นมาเลยมาเฮือนพี่น้องเอ้ยอากาศมื้อนี้ก็แดดคักเนาะ บ่มีลมพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตีก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนเนาะ ที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี